ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้องสดให้ฟังสำหรับแฟนคลับที่เจอกันปีละครั้งนะคะ หรือว่าจะให้ร้องให้มันฟังดี ได้แค่ไหนคะ แค่ไหนนะ เดี๋ยวสิ แค่ไหน เออ แล้วอะไรอีก ไม่อะไร ขอคีย์ด้วยขอคีย์ เธอเสียใจ เดี๋ยวท่อนฮุกเดี๋ยวรอท่อนฮุกโอเคป่ะ คอยฉันทำใจ พร้อมๆกันค่ะ บัตรสามพันอย่าขี้เกียจค่ะ <laughs> ว่าอะไรคะ ในวันที่รักทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ คือไม่เคยให้ร้องทั้งฮุกใช่ไหมเลยร้องได้แต่ท่อนที่สั่งให้ร้องประจำใช่ไหมขอโทษขอโทษไม่ได้นัดก่อน รับไปแล้ว คงทนเข้มความรู้สึกไม่ไหว ทำดีเพราะรักเพื่อเธอแค่ไหน นานเท่าไหร่ จะตัดใจ เลย ว้าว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  มีคนอยากจะหิวแต่ dead air เกินไปกลัวจะเด่น ที่ผ่านมาทำไมไม่บอกเธอไม่รักทำไมไม่บอกพูดออกมา ว่าเธอไม่รักกัน ไม่มีใจทำไมไม่บอกมาบอกกันในวันที่รัก ทั้งใจ บอกช้าเกินไปไหมเธอ แค่จะรู้สึกขนาดนี้ มันเหมือนอยากแต่กลับต้องเสียใจ ลืมรักเธอเพื่อเริ่มใหม่ ให้หมดเวลาที่เหลือ ที่หาย ไม่ พอ เสียภาพพจน์หมดเลย
ที่ไหน ทำไม พูดออกมา ที่เธอไม่รักกันไม่มีเธอทำไมไม่บอกว่าบอกกัน รักกันใจ
เราไม่ง้อคนร้องแล้ว ต่อเลยจ้า
บอกช้าเกินไปไหมเธอ
ขอเสียงปรบมือให้น้องแม่หน่อยเร็ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ รายงานตัว
รายงานตัวใช่ไหม ตกอันดับทันทีเลยใช่ปะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องนัทหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ให้ใคร เดี๋ยวนะ
<laughs>
คือน้องขึ้นมาคนเดียวลำพังฉันก็ดูแบบอาวุโสมากละ นี่ยังเอาดอกบัวมาซ้ำเติมกันอีก
เออนะ
รักและเคารพ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
เคารพด้วยแหละยิ่งดูอาวุโสหนักกว่าเก่าอีกนะผมว่า
นั่นน่ะสิ แตงยู กลับไปอ่านที่บ้านดีกว่าไหม
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุ้ย
ของแรง
ไม่ใช่ไม่ช้าไปใช่ไหมที่จะบอกว่าไม่เสียใจที่ได้รัก Padcha
โอ้โห
อ่ะ
ไม่เห็นมีใครพูดเรื่องนี้กันนัดบ้าง
แหม ของของน้องนัทอ่ะเขาต้องถามว่ารู้ไหมว่าพี่รักนัท
อ๋อ ต้องขายของด้วยในเวลาเดียวกัน
แต่พี่อยากจะ
อ๋อขอบคุณ
โอ้โหอ้าวพี่ เห็นไหมเห็นปะตกอันดับทันทีอุ้มดอกบัวถือการ์ดใบเข่ง
<laughs>
แล้วยังได้ตุ๊กตาสีส้มสะท้อนแสง ในขณะที่น้องนัทดูดีมากได้กุหลาบ
อืมสีขาวด้วยแดงด้วยนะขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ
เอาล่ะ
เก็บสัมภาระกันก่อนนะคะกรุณาเก็บสัมภาระนะคะ
นี่ด้วยนี่ด้วย
พัดว่าคราวหน้าไม่ทันแล้วสงสัยต้องเตรียมถุงถุงอาเจียนตั้งแต่คราวนี้นะ น้องนัทมาปุ๊บ Padcha ตกอันดับทีป้ายฟงป้ายไฟที่ฐานดับไปเมื่อกี้ปุ๊บติดทันทีเพราะฉะนั้นวันนี้ขอขอบคุณน้องนัทมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
จะบ้านะ
แล้วแล้วแล้ว
พัดพ่อ
ไม่มีใครห้ามใครด้วยนะ
เออไม่มีใครห้ามโอ๊ยห้ามทำไมบ้าอยู่กันมาจนถึงขนาดนี้แล้วน้องนัทเป็นน้องที่พัดเนี่ยแบบว่าเอ็นดูมากๆนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือมีแฟนคลับน้องนัทเคยมาบอกพี่บอกว่า
ครับ
พี่อยากจะให้น้องนัทอ่ะ เป็นเหมือนพัด นะฝนรั่วใช่ไหมคะขออภัยจริงๆค่ะ เออดีนะที่รั่วตรงทางเดินระวังลื่นนะลูกนะคะก็ เหมือนบางเรื่องพอแล้วลูก เช่นเรื่องเรียนจบก็ไม่ต้องเหมือนก็ได้ นะคะ
ใช่ใช่ใจเย็น
เออใช่ไหมแบบว่าเรื่องหน้าตาดีอะไรก็โอเคอะ
โอเค
ถ้าแบบ ของยังไม่ช่วยไม่ได้จริงๆเพราะมันแบบ
อยู่ดี
แม่
เอาให้มาอย่างนี้
แม่ให้มา
คือความจริงตอนเกิดมาไม่ได้อยากหน้าตาดีเลยหรอก
บ้าบ้าไม่เลย
เออแต่อุ้ยทำไงได้เกิดมาบังเอิญหน้าตาดีพอดีเลย
มันแบบมันโป๊ะเชะอะใช่ป่ะเออเราเรารู้กันใช่ป่ะเพราะว่าเราเรารู้สึกเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่ใช่ คล้ายๆกัน
ไม่มีใครห้ามใครเหมือนเดิมนะคะแฟนคลับบอกว่างั้นไม่เอาละไปเหมือนคนอื่นดีกว่านะเออ เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวพัดขอแบบว่าพักไปไปอุ่นนิดนึงนะวันนี้หนาวมากเลย
ผมปิดแอร์ห้องพักเรียบร้อยแล้วด้วยครับเข้าไปอุ่นแน่นอน
นะคะ เออเยี่ยม นะคะเดี๋ยวฟังเพลงเพราะจากน้องนัทสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ขอบคุณครับ